สวัสดีครับสวัสดีครับ FC ท่านและสวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมมาพบผมก็เช่นเคยครับ ผมพลนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับ ก็วันนี้ตื่นแต่เช้าหน่อยนะครับก็ประมาณ6 โมง6 โมงกว่าๆกับ7 โมงนะครับ มาดูลูกนกนะ มาดูลูกของเจ้าเพชรบุรีรัมย์แดนอีสานนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับ จะมาอัปเดตให้อาจารย์ท่านได้เห็นนะว่าเป็นยังไงบ้างครับ แต่ว่าตอนนี้ติดจอง <laughs> คือว่าติดจองเขาคนพี่ชายจากอำเภอ ด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาด่านขุนทดคือจองไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่จะรอส่งประมาณปลายเดือนนี้ แต่ว่าผมจะอัปเดตให้แกดูก่อนว่านกอยู่ขนาดไหนเป็นยังไงแต่ส่วนมากผมจะส่งภาพให้แกดูตลอดครับ เพื่อว่า แกจะขอดูนกบ้างภาพเป็นดูภาพนกนะว่านกขนาดไหนเราใหญ่ขนาดไหนนะครับ แต่วันนี้ผมจะทำคลิปให้ดูเลยว่า ถึงขนาดไหนละใหญ่เป็นไงบ้างนะครับ ก็ ไปดูกันเลยครับว่าตัวขนาดไหนละเป็นยังไงบ้าง คลิปไม่ยาวนะครับ คลิปนี้ คือคลิปไม่ยาวนะครับแต่อีกอย่างนะครับ ผมบอกเลยทางนี้ช่วงนี้บ้านผมอะ น้ำท่วมอะ คือน้ำท่วมอะแล้วคือว่าผมออกต่อก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ครับ คือลำบากหน่อย2-3 วันนะครับที่ผ่านมานะน้ำท่วมเต็มถนนเลยนะขึ้นมาเต็มถนนเลยเดี๋ยวผมมีภาพให้อาจารย์ท่านได้เห็นนะว่าบ้านผมเป็นยังไงนะครับ น้ำขึ้นขนาดไหนครับ บอกเลยรถเล็กนี่สัญจรไม่ได้เลยครับ ประมาณสักเพียงตะตุ่มนะ แล้วก็ จังหวัดใกล้เคียงก็จังหวัดเชียงรายครับแถวบ้านผมนะครับ ที่น้ำ ท่วมนะ ก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมให้ปลอดภัย แล้วก็ทางสุโขทัยแล้วก็จังหวัดต่างๆด้วยนะครับ ที่น้ำท่วมนะครับผมก็สู้ๆนะครับ ผมอยู่ทางนี้ก็โดนเหมือนกัน แต่ว่าคือว่าโดนไม่เยอะเหมือนทางนู้นนะครับของผมโดนห่างๆนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะสู้ๆนะครับ บอกนะครับ เดี๋ยววิกฤตนี้ต้องผ่านไปด้วยดี โอเคครับ อาจารย์ทุกท่านเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับ ว่านกเป็นขนาดไหนแล้วไซส์ขนาดไหนแต่ตอนนี้คือว่านกลงจากรังเรียบร้อยแล้วลงจากรังเรียบร้อยแล้วครับ ออกจากรังมาอยู่ข้างนอกเรียบร้อยนะครับ อายุกรงก็ไม่มากครับผมโอเคครับไปดูกันเลย ผมใช้กล้องหลังนะครับ นะครับ พามาดู ตอนนี้อายุกรงก็ได้อยู่ประมาณ 17 วัน เกิดวันที่ 28 เดือน 8 ปี 67 ลูกของเจ้าเพชรนะครับ คือให้พ่อแม่เขาเลี้ยงนะ ผมไม่ได้จับมาป้อนอะไรทั้งสิ้นนะ ให้พ่อแม่เขามาเลี้ยง เพราะว่าเขาจะใหญ่ไวกว่าที่ผมจับมาป้อนนะครับ เจ้าเพชรมีข้างบน เจ้าเพชรอยู่ข้างบนครับนู่นเจ้าเพชรครับ อันนี้ นางมะลินะครับ กล้องไม่โฟกัสจำแล้วครับ นะครับ ก็อายุไม่เยอะแต่ว่าพ่อแม่เลี้ยงดีนะครับนกก็ตัวใหญ่ไว ดูนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ หามุมมานะครับนะครับ นะครับ นะครับ ก็นะครับลงจากรังแล้วนะครับนะครับนู่น อีกตัวนะครับนี่ไปละ เดินดุยดุยดุยนะครับ เริ่มจะกินอาหารเองได้ครับแต่ตัวนี้ตัวเล็กนี่ตัวน้องครับนี่ตัวน้อง นี่ตัวน้องน้องล่าเลยครับ น้องสุดเลย พ่อแม่จะห่วงครับแต่อีกตัวนี้อีกตัวนึงนี่หางยาวแล้วนะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ นะครับให้ดูใกล้ๆเลย นกก็อยู่ประมาณนี้เลยครับนกอายุ17วัน10วัน17วันเป๊ะเลยนะครับ นะครับอีกตัวนึงอยู่ข้างล่างนะครับ นะครับก็ประมาณนี้เลยก็ถือว่าโอเคดู ครับผมว่านกขนาดไหนไซส์ขนาดไหนนะครับ นะครับนี่เจ้าเพชรครับเจ้าเพชรนี่ครับนะครับหางยาวๆแฟตๆนะครับ อันนี้จะลงเพาะประมาณ3ชุดชุดแรกนี่ไป อำเภอด่านขุนทดรอส่งไปด่านขุนทดนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวย นะครับนี่ครับนะครับ อันนี้ไม่กลัวฟ้ากลัวฝนครับขันลูกเดียว นะครับพ่อดีครับ จึงไม่กลัวไข่ครับทำเป็นนกต่อกิ่งนะครับ สายต่อกิ่งสายต่อพะเนียดนะครับ บอกเลยชุดแรกนี่ ดีแน่นอน รับประกันครับตัวนี้ชุดนี้เปิดอยู่ที่ 2,100 นะครับ 2,100 รวมส่งครับคู่เลยครับขายคู่ครับแบ่งคู่เลย จับคู่ไปเลยครับ 2,100 รวมส่งคือแบ่งให้ คนกันเองนะ ไม่ได้เอาอะไรมากมายนะครับคู่ 2,100 ตกอยู่ตัวไม่กี่บาทนะครับผมบอกเลย ขายไม่แพง ขายคนกันเองครับขายคู่ถ้าค่าที่อื่นนะผมไม่รู้นะขายคู่ 4-5 พันก็ขายกันนะครับ แต่ผมขายคู่ 2,100 รวมส่งครับผมขายคนกันเอง ครับแต่ว่าผมจะแบ่งแค่ชุดเดียวนะครับแต่ชุด2ชุด3ชุด4นี่ผมจะไม่ได้แบ่งละเพราะว่าผมจะเอาลูกเล่นนะครับ ดูตัวครับดูตัว ให้ดูตัวใกล้ๆเลยครับนะครับ อันนี้ตัวน้องครับ ตัวพี่มีข้างล่างครับนะครับดิกหางดิกดิกดิกนะครับ ก็ผมไม่อยากเข้ามาไม่มากวนนะครับ นะครับ ประมาณ10 กว่าวันนี่กินอาหารเองได้ครับ ประมาณนี้นะครับ10 วัน ตอนนี้ได้17 วันนะครับ ก็อัปเดตดูแล้วนะครับผมว่าเป็นยังไงครับว่าไซส์ขนาดไหนแล้ว นี่ครับดูตัว นี่ครับดู ของแท้ จึงไม่กลัวฟ้ากลัวฝนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับอาจารย์ท่าน โอเคครับ คลิปนี้ก็เพียงนี้ครับ ก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามซับไครบ์เพื่อนะครับ เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆให้อาจารย์ท่านได้เห็นนะ อัปเดตทุกนกทุกตัวครับ จะสนใจตัวไหนก็ทักมาได้เลยครับ โอเคครับ ครับ ดีๆ ครับ อาจารย์ทุกท่าน